สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หลังจากที่เรากลับไทยมาก็เป็นวันแรกที่ออกมาข้างนอกนั่นเองนะคะเราก็จะมากันที่ที่คุ้นเคย
ใช่แล้ว
ทุกคนคุ้นเคยไหมเห็นอิดก็น่าจะรู้แล้ว ที่นี่คือ The Street รัชดา นะคะ
คุณเคยคุณใจ
คุ้นเคยไหมคะ The Street รัชดาก็เราจะไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกันที่ The Street นะคะไปดูกันดีกว่า
ใช่แล้วใช่
Let's go ว้าวมีของขายเต็มเลยนะคะตอนนี้
ของน่ารักมากเลย
ว้าว ของขายเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ไปดู แล้วค่อยมาลง Swensen's ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วค่อยลงมากิน
ฮะ
Swensen's ไปดูแบบมา
ไปดูตีน้อยแล้วค่อยลงมา
ติดน้อยไปไหนอะ
กิน Swensen's นะคะทุกคน Swensen's สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ว้าว
มาดูตีน้อยกันทุกคน ว่าคนเยอะมาก โอ๊ยใบตอง
หาโปรโมชั่น
คนเยอะมาก รักเธอ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ไปดูตีน้อยกันทุกคนว่าจะมี อะไร ไม่มี แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
นี่ดิแปดสิบเก้าบาท
อืม
เก้าสิบเก้าบาทกินเยอะไม่ได้
เบนโซเบนแซ
แต่ว่าถ้าไม่ใช่สมาชิกนะ เก้าเก้าถ้าเป็นสมาชิกแปดสิบเก้า
เออ ก็ไม่มี มันได้แค่ปีเดียวเองสมาชิกอะ
เนี่ยลูก อย่างเงี้ยลูกตองอย่างเงี้ย กินไม่เยอะมากรู้จักนะ
บิงมา ฉันเอาบิงซูดูเรียน
เก้าสิบเก้าบาทนะ
ใช่อะไรอ่ะแกอะไร
สั่งอะไรนะ
โอ้ยมีชุดวันเกิดด้วย
สั่ง อันไหนนะเอามาดู
อันนี้อันนี้ของใบตองค่ะ
อ่ะ อันนี้เราไม่ต้องสั่งอันนี้
ชิวี่ช็อกกี้แฟนซีนะคะ
สองแก้ว
ใช่
口感巧克力心地
แล้ว เป็นช็อกโกแลต อ่ะโอเคอ่ะ
แล้วของพี่เต้ล่ะ
พี่เตยเอาอะไร
เป็นเอ่อทุเรียนเอ่อบิงซูทุเรียนหมอนทองนะคะอันนี้นะคะ Durian หมอนทองบิงซูเอสแล้วก็จินเจินหลิวเหลียนช่วงปิงเอ๊ะอะไรอะไรปิง
อ่า จะอ่านทุกภาษาเลยโอเคอ่านทุกภาษาเลย
สักอย่าง อ่าถูกต้องนะคะการ์การ์
โอเค
อันนี้เราชอบกินทุเรียนเอ้ยไม่ใช่เราชอบกินบิงซูอันนี้มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสมะม่วงรสสตรอเบอรี่ยกเว้นรสช็อกโกแลตนะคะ ไม่เคยกินนะคะ
อ้าวโอเคค่ะโอเคค่ะ
ค่ะกินแต่รสนี้นะคะ
อ่านี่สองแก้วสองถ้วยแล้วก็ไปอะไร
บิงซูทุเรียนหมอนทอง S ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
เครื่องนี้ใช้ไม่ได้ Galaxy Gift เก่าเกิน
อะตอม
<laughs> มันโหลดได้แต่มันบอกว่าไม่เข้ารุ่น ต้องเป็นรุ่นหกเจ็ดเลยขึ้นไป เออ รุ่นไม่รองรับ
เก่าเกินเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เก่าเกินนะคะ
ทำมันไม่ได้
มาแล้ว
ของการอาหารของน้อง
ช็อกโกแลต
ใช่แหละ
ใบตอง
อะไรนะชิวี่อะไรเนาะ
อะไรสักอย่าง
ชิวี่ควิกวี่กุลิลี่ลี่บิบี้
พี่เตยอะไรนะ
ขมมาเลย
ช็อกโกแลต
ขมปะ
ไม่เท่าไหร่
ลองนะ
มาเร็วมาเร็วมาสิ
โอ้โหไม่ต้องทำ ทุเรียนบิงซูทุเรียนหมอนทองนะคะทุกคน อือหือกินทุเรียน เย็น
ที่จีนมีไหมทุเรียน
ไม่มีอะไอติมทุเรียนอะ
ไอติมทุเรียนเนี่ยเออ
มี
มีเหรอ
แต่อันนี้คืออะไรเนี่ย เป็นก้อนเลย
ทุเรียนเป็นชิ้นเลยเหรอ
น้ำแข็งเลย <laughs> มีแต่มันเป็นทุเรียนแบบปลอมๆอ่ะ
เหรอกลิ่นเหรอ
อืมไม่ใช่กลิ่นเหม็นๆ
เย็นมาก
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ย่างเนยรัชดานั่นเอง
ใช่แล้
ใช่แล้วนะคะ
ว
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกันเลยดีกว่า
ใช่แล้ว
นะคะกลับมาไทยจะต้องกินย่างเนยทุกรอบเพราะมันอร่อยมากทุกคนไป่
ใช
go go ที่เขามีแบบใหม่ด้วยก็คือเป็นแบบซีฟู้ดซึ่งสามร้อยสิบเก้าบาทเพิ่มหนึ่งเพิ่มหนึ่งร้อยนะ ก็จะได้เป็นแบบว่ากุ้งกุ้งเผาอะกุ้งกล้ามกรามกุ้งแม่น้ำอะไรเงี้ยแล้วก็มีกุ้งมีอะไรเงี้ยมีปู นะคะ แต่ว่าเราจะกินแบบราคาเดิมสองร้อยสิบเก้าบาทใช่แล้ว
ราคาเดิม
ไม่รวมน้ำ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตักอาหารกันนะจ๊ะ คนละหนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วก็น้ำเท่าไหร่นะสามสิบเก้า
สองร้อยสิบเก้านะ
สองร้อยสิบเก้าบวกน้ำอีกสามสิบเก้า
ไปตักอาหารแล้วเป่าให้แม่
เดี๋ยวให้มันมีตัดนะ ให้มันมีตัด
หมูหมักไม่อร่อย
กินหมูสด น้ำไม่มีอะไร
ไม่แย่จาน
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ต้องถืออะไรอ่ะ
อืม ปรุงอร่อยอร่อยนะครับ เอาอะไรซีฟู้ดเหรอ ที่ นี่ซีฟู้ด
ลืมไป
อากาศมันร้อนต้องใส่ตู้เย็น
ใช่ต้องใส่ตู้เย็นไว้ตอนนี้แข็งแข็งมาก แข็งโป๊กโอเค เดี๋ยวเอากุ้งไป
โอ้เดี๋ยวรอแฟนก่อนสั่งเนื้อสั่งชีส จานนั้นเลอะเลย
ก็ป๊าป๊าทำเลย
เหรอ เดี๋ยวสั่งเนื้อ ไปแกะปู
นี่ อันนี้คือปลาหมึกสดทุกคน คือที่จีนมันจะมีแต่ปลาหมึกแบบว่าแช่แข็ง
มีชีสด้วยนะ
อืม
อือหือ ป้าย ป้าย อือหือ
อืม
ดูกินเยอะหิวอ่ะ ขอตัวไปกินก่อนทุกคน เดี๋ยวเจอกัน
กระทะนี้เป็นกุ้งล้วนๆใส่ไข่ ใช่ไหมน้องตอง คนไข่เลยลูกคนไข่
คือเหรอ
คนเลยช่วยกันคนเลย
ให้มันกระจาย ไปดูอันหนึ่ง ปล่อยไว้ก่อน หนึ่งสองสาม เออเออ
ว้าวของตองยืดเลย โอ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไม่ เอออย่างนี้เลย ตอนสั่งไป
มีกุ้งอยู่หนึ่งตัวด้วย ที่เหลือเป็นไข่
โปรตีน
อืม
เด้ง เด้งมาก
มันเป็นไงเด้งเหรอ
ยืดยืด
อู้
อ๋อเป็นไงร้อนไหม นี่ไง ร้อน
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอิ่มมากแล้วสำหรับวันนี้ก็
ใช่แล้ว หมดวันเรียบร้อย
หมดวันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
โอเค ทุกคนรอติดตามชมคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปไหนกันต่อ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วคลิปหน้าค่ะลืมกัน
ใช่ ไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองพี่เตยด้วยนะ
โอเค บ๊ายบาย